และภายหลังจากที่เกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบยิงชุดรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์เสียชีวิตสองนายที่จังหวัดยะลานะคะ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงานกันมากขึ้นค่ะ จากกรณีเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามยิงใส่เจ้าหน้าที่ทหารชุดรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบแปด ธันวาคม เป็นเหตุให้พลทหารซันสุดีมะแซอายุ ยี่สิบแปด ปี สิบโทสุริยะชัยยันอายุ สี่สิบแปด ปี ทหารสังกัดหน่วยเฉพาะกิจยะลาเสียชีวิต ส่วนพระสวัสดิ์เขมวิโนอายุ สี่สิบแปด ปี พระภิกษุวัดหัวสะพาน สามารถรอดชีวิตได้อย่างหวุดหวิด ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ได้จัดวางกำลังในการดูแลพระสงฆ์เพิ่มขึ้นจาก สอง นายเป็น สามถึงสี่ นาย ขณะที่ในช่วงเช้าวันนี้พระสงฆ์ยังคงออกบิณฑบาตตามปกติค่ะ
ขณะที่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ ทางด้านพลตรีชาญประดิษฐ์แสงนิน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายวชิราวุธ จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมทหารกองเกียรติยศกองทัพภาคที่ สี่ ร่วมรับศพ สิบโทสุริยะชัยยัน หัวหน้าชุดยิงร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ สิบเอ็ด ที่สนามบินค่ายวชิราวุธ เพื่อนำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ภูมิลำเนาเดิม ในอำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ โดยสิบโทสุริยะ ถูกผู้ก่อเหตุใช้อาวุธสงครามกราดยิงขณะคุ้มครองความปลอดภัยให้กับพระสงฆ์ในเขตเทศบาลนครยะลา เบื้องต้นสิบโทสุริยะจะได้รับสวัสดิการตามสิทธิขั้นสูงสุด และผลประโยชน์การช่วยเหลือครอบครัวประมาณ สองล้านบาท ส่วนที่จังหวัดปัตตานีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองนะคะ ก็มีการสนธิกำลังจัดกำลังคุมเข้ม พร้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามสถานที่สำคัญ และเส้นทางเข้าออกตัวเมืองปัตตานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังมีการข่าวระบุว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเตรียมก่อเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุคนร้ายดักซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยครู สังกัดร้อยรอหนึ่งห้าหนึ่งสองสาม เฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบแปด บนถนนสายบ้านสาเลาะ บ้านบาโงกูโบ หมู่ที่ ห้า ตำบลบองอ อำเภอระแงะ ทำให้เจ้าหน้าที่ทหารบาดเจ็บสองนาย ถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลระแงะจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุทหารชุดดังกล่าวรวมสี่นาย ขับรถจักรยานยนต์คุ้มกันความปลอดภัยให้คณะครูโรงเรียนบ้านบางโงกูโบ เมื่อเสร็จแล้วได้ขับรถจักรยานยนต์เดินทางกลับฐาน ขณะมาถึงที่เกิดเหตุมีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคน ดักซุ่มอยู่บริเวณพุ่มไม้ริมทาง และใช้อาวุธปืนสงครามดักซุ่มยิงจนได้รับบาดเจ็บค่ะ